สวัสดีครับนะทุกคน วันนี้ผมจะมา cast เกม Minecraft นะครับ เอ้ย มา cast เกม Roblox นะครับ มาดูกันเลยนะครับ
พ่อกลับน้ำก่อนนะ
เรามาดู มาดูกันเลย โอเคกำลังเข้าในเกม Brookhaven กันเลยครับ intro นี้มันเท่จังเลย เดี๋ยว เดี๋ยวเมื่อวานผมเล่นเกม Brookhaven มันเป็นมันเป็นแบบ มันเป็นอย่างนี้ไหม สงสัยไม่ สงสัยมันเป็นยังฮาโลวีนอัปเดตอยู่เลยนะครับ โอเค โอเค เอามอเตอร์ไซค์ มอเตอร์ไซค์ดี นี่ไงมอเตอร์ไซค์ไป ไปห้าสิบ เอ้ยห้าสิบห้า ไปเลย โอเค โอเค จะเอาบ้านไหนดีนะ บ้านนั้นสวยจังเลย แต่เอาบ้าน อันนี้ดีกว่านะครับ กำลังบ้านกำลังโหลดอยู่ เข้า โอเค โอเค บ้านนี้สวยจังเลย มัน มันดูเหมือนบ้านจีนเลยนะครับ เสียงอะไร โอเค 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 ตู้สี โอเค ตู้เซฟผมอยู่ไหน ผมมีตู้เซฟไหม มีหรือไม่มี มีตู้เซฟอ่ะ เดี๋ยว เสียงอะไร เดี๋ยว ล็อกบ้าน ล็อกบ้าน ขึ้นในมอเตอร์ไซค์สิ โอเค เปิด เออ เออฟรีไป เดี๋ยว ปิด เดี๋ยว เดี๋ยวขโมยมาขโมยของผม ทักทายคนนี้ดีกว่า เอ้า เออ ไปไหนแล้วอ่ะ เออคลิป ว้าว โอเค มันมีมอเตอร์ ผมเจอมอเตอร์ไซค์สามอันแล้ว โอเค แต่งตัวเป็นตำรวจดีกว่า โอเค แต่งตัวเป็น ตำรวจ เดี๋ยวเป็น เอฟ บี ไอ ดีกว่า เป็น เอฟ บี ไอ ดีกว่า อืม โอ้ กลับมานะโจร กลับมานะโจร กลับมาโจร โจร กลับมา โอเค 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 แบงค์แบง โอเค โอเค โจรอยู่ไหนแล้ว ช่างมันเถอะ เดี๋ยว แฮกเกอร์ คนนี้เป็นแฮกเกอร์ ยี่ อืม เสียงอะไร เดียว ว้าว อืม เดียว อันนี้มันแม แมนถูกหรือผิด และโจรอันนั้นไปไหน และ เอา police car ดีกว่า ไป โอเคไซเรน เอาไซเรน โอเค ห้าสิบ ห้า ลูโอ้ย ดู วิววิว โอเคไปลุย ว้าว ยิงนั่นมันมิสเตอร์บุ๊คเคบิน ถ้าถ้า เดี๋ยว เธอไม่ใช่มิสเตอร์บุ๊คเคบินนะบุ๊คเคบินมิสเตอร์บุ๊คเคบินเขาใส่ ชุด เอฟ บี ไอ นะ เธอเป็น impostor มิสเตอร์บุ๊คเคบิน นะ มิสเตอร์บุ๊คโอ้มิสเตอร์บุ๊คเคบิน เดี๋ยว ไปดีกว่า มุก ไปดีกว่า ทักทายคนนี้ดีกว่า โอเค สวัสดี ทักทายคนนี้ โอเค นะครับ เอา taser อืม โอเค โอเค เดี๋ยว มิสเตอร์บุ๊คเคบิน เธอ เธอ tase แล้วผม tase มิสเตอร์บุ๊คเคบิน เดี๋ยว มิส เดี๋ยว เดี๋ยวกลับมาสินะ โอเค โอเค เขาอาจจะตายแล้ว โอเค เดี๋ยว เดี๋ยว อืม ฮู W โอเค What?
ว่าดี มันเกิดอะไรขึ้น โอเค ทักทายกลับมา ดีกว่า โอเค อืมบิดโอเค โอเคบุเคบี อืม เคบี ฮี โอเค ผมกำลังจะกดสะกดมิสเตอร์ เดี๋ยวสะกดผิด โอ้โอ โทมิ Yes I am ใช่ใช่แล้ว ฉันเป็นมิสเตอร์บุ๊คเคบิน โอเค บายบาย ถือ ถือเขาดีกว่า ไปดีกว่า ไปดีกว่า โอเคนะมันแปลกมากจริงๆเลย มิสเตอร์บุ๊คเคบิน เป็น มิสเตอร์บุ๊คเคบินตัวดี มิสเตอร์บุ๊คเคบินกลายเป็นมิสเตอร์บุ๊คเคบินตัวดี ทุกคนนะมันแปลกมากจริงๆเลย โอเค คนนั้น คนนั้นแปลกจริงๆเลย ผม ผมจะดูว่าเขากำลังทำอะไร โอเค ฮะ สวัสดี สวัสดีนะ คือ เอ่อ เออ โอ โอเค โอเคไปช้อปปิ้งดีกว่า โอเค เอาโพลิกาดีกว่า โอเค โอเคไปดีกว่า โอเค ริว เดี๋ยวปิดไซเรนก่อน ปิดไซเรนก่อน โอเคไป ไปจำ ดีกว่า โอเค อูริ อาชี โอเค กระโดด ผมพัก โอเคกระโดด กระโดดกระโดด กระโดด ว้าว เดี๋ยว คนนั้นเมื่อกี้คนนั้นแบนผมหรือว่าอะไร อาจจะไม่ได้แบนผม ผมกลาย ผมเป็นสวด โอเค กระโดดกระโดดกระโดด กระโดด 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 โอเค โอเค ว้าว โอเค ไปตรงไปตรงนั้นดีกว่าดีกว่าว่า ว่าเขาทำอะไรเพราะว่า เขาดู เขาทำอะไร ว่าน้ำมันแปลกจังเลย สปีดห้าสิบห้าเลี้ยวไปดีกว่าไปดูว่าสองคนนั้นเขาทำอะไร โอเค ทักทายคนนี้ดีกว่า โอเค ส สวัสดี นะเธอ เดี๋ยว ช่วยฉันด้วย โอ้ hello ไปดีกว่า ผมต้องไปช่วยว่า ว่ามันมี ว่าใคร ช่วย ว่าใคร เรียกว่าช่วยด้วย ไป นั่นมัน โอเค นะคะ เดี๋ยว coming to twelve to be become a nine เอ้ย โอเค โอเค นั่นมันแปลก นั่นมันสิ่งที่แปลกที่สุด เลยครับ เดี๋ยว มี มิสเตอร์บุ๊ก โอเค โอเค มันมืดจังเลย โอเคไม่มืดแล้ว ไปดีกว่า นั่นมันสิ่งที่แปลกมากเมื่อกี้ มิสเตอร์บุ๊กเคเบิลไปไหนแล้ว มา ไม่ผมไม่ได้พูด พูดว่ามิสเตอร์บุ๊กเฮเบนใน รูป อันนั้นนะมิสเตอร์บุ๊กเฮเบนที่ไม่มีหน้าและใส่ตำรวจชุดตำรวจนะ นั่นมันแปลกจริงๆเลยเขาไปไหนแล้วและและเขากลายเป็นคน โอเคโอเค โอเค โอเคนะนะ โอเคนะทุกคนแค่นี้นะก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด